ได้บ่
อันนี้เขาเอิ้นปลาอย่างคะนี่
ปลาเพาะ
ปลาเผาะเนาะตัวใหญ่เนาะ
ยายมีตัวใหญ่ๆบ่ ใหญ่ใหญ่สุดเท่านี้บ่ยาย
อืม ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องเบิ่งนะ
เบิ่งดูสร้างเบิ่งยาย ปลาเพาะเพาะน้ำโขงเลยบ่ยาย
สิบบาทจ้า
พ่อเลี้ยงกระซังหรือพ่ออันนั้น
พอเลี้ยงกระชังโอ้
อืมปลาดุกพี่น้อง
ใส่ถุงยำ
ยายลดบ่ได้บ่
เอาห้าบาท
ยาย ยายบ่ลด
อ๋อนี่ของหวาน ของหวานจ้า ของหวานพี่น้อง
ห้าบาทสิบบาทเด้อค่ะเด้อ
นี่นะข้าวต้ม จ้า โอ้ยมีกล้วยพร้อมเนาะ
บีละสามสิบเด้อค่ะอ้วย
จ้า โอ้ปลาหลายเนาะแม่ค้า ปลายอนจ้า
นอนกระเพาะค่ะ
ปลายอนปลาเพาะ คั่วให้เรียบร้อยเนาะ
จ้า
<laughs> เออจ้า อันนี้ขายจานเท่าไหร่คะนี่จานใหญ่ๆ
สองร้อยค่ะจานใหญ่สองร้อยจานเล็กร้อยเดียว
สองร้อย อันนี้หนึ่งร้อยเนาะ ปลาเพาะ เอาไปปิ้งเลยเนาะจะสิแซ่บ
ปิ้งไปเจียวไปแกงได้มั้ย
จ้า แกงใส่หน่อไม้ส้มกับแซ่บ ขอบคุณค่ะแต่ละค่ะ อันนี้กับข้าวถุงเนาะ ลาบเป็ด โอ้ ลาบเป็ด ก้อยกุ้ง ลาบให้เรียบร้อยเลยเนาะ พร้อมกิน <laughs> พร้อม ค่ะ
น้ำเต้าหู้ค่ะน้ำปั่น
น้ำเต้าหู้จ้า กับข้าว แกงขี้เหล็ก ลาบเป็ด มามาเบิ่งทางนี้พี่น้อง โอ้แม่มาขี้หอยแม่บอกโอ้ใหญ่แท้หอยหยังอันนี้แม่
หอยเหลือง
หอยเหลืองเนาะ อืมมีทั้งเหนียวพร้อมด้วยพี่น้อง เหนียว หมักมี่ต้มให้เรียบร้อยเลยเนาะ โอ้สบาย มาทางนี้พี่น้อง ซีนหมู หั่นให้สดๆเลย ใส่อ่อนนี่ใส่อ่อน
อะไรหนูวันนี้มาอะไร สองโลเนาะ ทำไมไม่ส่ง
ไปเดินต่อพี่น้อง โรตีสายไหม ร้านนี้ขายผักพี่น้อง
จ้าสิบบาทสิบบาท ฝากไว้ก่อนนะคะ
ผักสิบบาท ปีงามเนาะ
ตัดมาใหม่ๆด้วยค่ะ
อ๋อ
เจ้าค่ะแบบ
ค่ะ ขนมพี่น้อง ทาโกยากิ ร้านนี้ขายดีเนาะหมดแล้ว พี่น้องเป็นหุ่นอย่างน้อนี่ หุ่นคือกล้วย นี่หมูแตง นี่หมูจุ่ม หมูจุ่มหมูกระทะหมักให้เรียบร้อย ไส้จ้าพี่น้อง มีข้าวถุงเนาะ มีน้ำพริกปลาทู ป่นมะเขือ มัมเนื้อเหรอคะ แจ่วบองพร้อม ทำสดสด ค่ะ สตรอเบอรี่พี่น้อง สดสด ขายผลไม้เนาะ มะม่วงหวาน ช่วงนี้ขายดี
ยายเจียมมีเหรียญห้าบ่ยายเจียมเจ้า มีเหรียญห้าบ่แล้วเหรียญห้าแน่สักสิบบาท เอาเหรียญห้ามาส่ง
เยอะพี่น้องสามเตาขายดีเนาะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give
คิวยาว
me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
มาทางนี้พี่น้องขายผัก
well, I don't wanna jinx it, baby, and twist
อ่า
myself at the spine.
แมงตับเต่าเนาะ
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
ปลาแดกตอน
Baby, you give me ice and fire.
ส้มปลาน้อยเนาะ ขายถุงเท่าใดแม่
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
ใส่กุ้งนำเนาะ
You whip up my appetite.
อันนี้เขาเอิ้น ตลาดหยัง
Don't leave me here high and dry.
ตลาดคลองถมบ้านห้อมเนาะอยู่โซ
Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
ตรง สะพานสามมิตรภาพไทยลาว
Let's not get ahead of my time.
ตอนที่สามขอบคุณค่ะ นี่มากระบก
Oh, but I don't wanna miss you, baby.
ขมิ้นจะคือหัวใหญ่
So I stand up and speak
ขมิ้นสั้น
my mind.
เออ อัน
Oh.
อันใดขายดีกว่ากัน อันอ๋ออันนี้ขมิ้นน้อยเนาะพอๆกันอ๋อมักมักเล่นบ้านเฮามักเล่นใหญ่ เอาไปเฮ็ดแจ่วเนาะ
Oh,
จักจั่น มีจักรจั่นอันนี้นางมันเลยเนาะ
You're chilling in the rain.
อืมเป็นถุงมัน
You're some kind of butterfly. Baby, you give
พร้อมกินเลยเนาะ
me midnight.
โอ้เห็ดผักแท้
You whip up my appetite.
คั่วให้เรียบร้อย
Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain.
จ้า
You're some kind of butterfly.
ขายผัก
Baby, you give me midnight.
พ่อค้าจมว่า หนาว
You whip up my appetite.
เออ บอกเทวดา
Don't leave me here high and dry.
ปิดพัดลม
Oh,
โอ้มาแล้ว
อะไรคะสบายดี
ได้อย่าง คนงามสบายดี
มาหาซื้อแตงโมคือกันบ่มีแตงโม
อยากกินแตงโมบอ
จ้าอยากกิน
ได้อย่างแล้วได้อย่างแล้ว
ได้กระดูกหมูใส่ออมขี้เหล็ก
โอ้ ต้องใส่หนังนำได้ถึงจะแซ่บ
มีแล้ว
วันนี้หุ่นดีเนาะ
เอาค่ะ
เข้าไปเบิ่งเจ้าของนำเด้อขายเห็ดกระด้าง โอ้ อันนี้คนมีของดีได้นี่เนาะ เขาเอิ้นมิ้มได้เนาะแม่อันนี้เนาะ
จ้ามิ้ม
มิ้มยังสดๆอยู่เลยแม่ยังสีอยู่
ห้าบาท
ร้านนี้ขายซีนพี่น้อง
I'm overheated, can hardly sleep at night,
ซื้อ ซีนแถมเพี้ย ซีนสดๆเลยพี่น้อง
doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby,
ไม้ละสิบบาท
losing my mind.
ขายดีเนาะ สุกนำบ่ทันขายหมดแล้ว
Don't try to save me.
จ้า
I feel alive. My world is faster and faster.
นำบ่ทันร้านนี้ขาย
The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess.
ขนมใส่
Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
เอาสิบบาท นำเลยนะคะ ก่อน
I'm in a trance, spinning out of control.
ปลาทู
Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone.
จ้า
All kinds of crazy.
ไก่ดิบไก่สุก
You heard what I said.
ย่างให้เรียบร้อย
I blame you, lover.
เนาะ
I'm out of my head.
สตรอเบอรี่
Some days my fear has me frozen.
พื้นบ้านกล่องละสามสิบ
I'm brave and I'm broken.
บาทกล่องละยี่สิบเนาะ
My soul is wide open.
จ้าอุ้ยของหวาน
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less.
ของกินนะคะถุงละสี่สิบ
Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
ของ
You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands.
เห็นที่โตใหญ่เนาะ
You got me, babe.
สดๆแล้ว เหมาะกับไปตำ
I'm yours to have.
ตำยำ อ๋อ
Don't hurt me, baby.
ตัวใหญ่ๆเลย
You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess.
ใหญ่ๆเลย
Yes, but you wouldn't want me any less.
ส้มจ้าส้ม
Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess.
ไม้ละสิบบาท
Yes,
ย่างให้
you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
ชาเขียวขายน้ำร้านนี้ขายน้ำจ้าร้านนี้ขายงัวเผาพี่น้องงัวเผา
หัวเผาจ้า
จ้า
น้องควายก็มีเด้อ
นี่อันนี้ส้มอย่างเลย
ส้มหมูนะ
อ๋อส้มหมูอันนี้น้องควายเนาะ
น้องควายจ้ะ
น้องควายอืมเจ้าขายจานเท่าใดเอ่ยนี่จานละร้อยจานละหนึ่งร้อยเด้อพี่น้อง
ไม่รู้เนาะโอ้น่ะมาทางหลัง
ไปแล้วพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดคลองถมบ้านห้อมเนาะหรือว่าอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนี่สะพานเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งสะพาน